ครบรอบ สามสิบสี่ ปีแล้วค่ะ ยังเด็กอยู่เลยใช่ป่ะ
<laughs>
ยังรู้สึกเหมือนยี่สิบแปดอยู่เลยอ่ะ ได้ไหม
<laughs>
มันก็รู้สึกนิ่งนิ่งขึ้นนะคะ ก็คือปีนี้เราไม่ได้จัดปาร์ตี้อะไร จริงๆตั้งใจอยู่แล้วแหละ ก็เลยจัดปีที่แล้วค่อนข้างแบบจัดเต็ม
อืม
แต่ว่าปีนี้เราก็ตั้งใจที่จะแบบเอาเป็นแบบชิลๆทานข้าวกับที่บ้าน เข้าวัดตอนเช้าค่ะ
ใช่
แล้วก็อยู่กับครอบครัว
เพราะเรายังมีปาร์ตีที่จะต้องเกิดขึ้นอีกเยอะ
เพราะว่าเรามีปาร์ตี้ของย่าใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็มีงานนี้อีก
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าแบบเอองั้นงานตัวเองแบบไม่ไม่เอาดีกว่าแบบคือเรารู้สึกว่าเรารู้แล้ว คือเราสามารถตอบได้เต็มปากเต็มคำเลยว่าเราชอบอันนี้ไม่ชอบอันนี้ เหมือนตัดสินใจได้มากขึ้น คิดอะไรอย่างเงี้ย ก็คิดเป็น เป็นอะไรที่มันภาพรวมกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้รู้สึกซีเรียสกับอะไรแบบขนาดนั้นอะซีเรียสป่ะอี
ไม่ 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 โอเค
ใช่ไหม
ดีแล้ว
อ่า
ดีแล้วดีแล้ว
จิกเท้าไว้อยู่นะ
<laughs> จริง ๆ เขาที่ผ่านมาเขาก็ เขาเรียกว่าก็ใช้ชีวิตแบบทุก ๆ ปีมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ทั้งแบบปาต้งปาร์ตีวันเกิด
จ้ะ
อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จัดเต็มมาทุกปี แต่ว่าปีนี้เขาก็รู้สึกว่าเขาโตขึ้น แล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นกัน ก็ตอนเช้าก็ตื่นไปทำบุญ ตอนเย็นก็อยู่กับที่บ้าน ก็แค่นั้นมันก็ แค่นั้นมันก็แบบเติมเต็มชีวิตแล้ว ช่างภาพสวยไหมล่ะ <laughs>
ไม่ ไม่เข้ากันเลย
จะให้เราไปใส่ชุด เอ่อ อื้อฮือ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเป็น
แต่งอีก
<laughs>
เดี๋ยวไปงานแต่งอีก
เออ เออ ไม่ได้อวยพรเลยด้วยซ้ำ ก็ตื่นมาก็บอกว่า Happy Birthday เป็นคนแรก
ใช่ แต่ปีนี้ได้ได้ทอง
ปีนี้ซื้อทองให้
กี่บาทนะ
อุ๊ย <chuckles>
สอง สองร้อยบาท
ให้ ให้ สอง บาท ให้ สอง บาท แต่ว่าทองทองนั้น
สองบาท
ทองนั้นก็เป็น เป็นรูปม้า เป็นรูปม้า สอง ตัว อะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าม้า สาม ตัวอยู่ด้วยกันถึงจะดี ก็นี่ หนึ่ง ก็ทองอีก สอง อา มีความหมาย มีความหมาย คิดมาแล้ว คิดมาแล้ว
ก็ดีนะ เพราะเขาบอกว่าถ้าให้เงินเมียก็จะได้คืนกลับไปแบบว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่า
เคยได้ยินมาเหมือนกันก็เลย ก็เลยเอาทองให้ก็ได้ อะไรอย่างงี้ เออ
เรานี่แหละพูดให้ฟัง
อ้าวเหรอ
ใช่
อ้าว ไม่ใช่ผิดแล้ว
บอกว่าเนี่ยนะถ้าให้ตังค์ถ้าให้เงินก็จะได้คืนนะ
<chuckles>
เป็นแบบ
เคล็ด เคล็ด
เป็นเคล็ด
อา เชื่อ ๆ ไม่เข้า ให้เขาเก็บ ให้เขาเก็บ
เก็บใช่ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ได้ทองด้วยแหละ
ครับ เขาก็งงเหมือนกันว่า
ไม่เคยได้
ซื้อทองให้ <chuckles>
อืม
ฉันแก่ขนาดนั้นเลย อะไร
เราไม่ได้ห่อด้วยนะ ให้เป็นซิปล็อก
บ้า แต่ตอนนี้ทองก็แพงมากนะ เออ แต่เขา
ค่ะ
เขาก็มีเยอะอยู่แล้วแหละ แต่แค่ แค่ แค่ซื้อบวกเข้าไป
ไม่เยอะไม่เยอะค่ะ <laughs> ไม่เยอะไม่เยอะ <laughs> ยังไม่ได้ร้อนเงินขนาดนั้นเดี๋ยว
ของขึ้น อะไรนะ
ร้อยถึงแสนก่อน ไม่ได้อยากได้อะไรเลยอะ ณ จุดนี้รู้สึกว่า happy แล้วอะ
โอ้โฮ ไม่น่าห่วงเลยครับ เขาดูแลตัวเองดีกว่าผมอีก <laughs> ก็น่า เขา เขารับผิดชอบตัวเองได้ดีมากอยู่แล้ว ก็โตขึ้นทุก ๆ ปี ทุก ๆ ครั้งอยู่แล้ว
โอ๊ย โล่งเลยอะ คิมพูดตลอดเลยแบบอาจจะฟังดูแก่ Gen Z อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐจริงๆ
จริง จริง
ใช่ค่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วย
ไม่เจ็บไม่ป่วยคือที่สุดแล้วเพราะเวลาเราเจ็บป่วยมันไม่ใช่แค่ร่าง
โชคดีมากใช่
physically อะ มันคือ mentally ด้วย มันคือทั้งจิตใจที่วิตก แล้วพอเราวิตกมันก็ยิ่งแย่ ทุกอย่างแย่ไปหมดเลยอะ
อืม
มันก็เลยแบบ ดูต้องดูแลตัวเองกันนะคะ <chuckles> ตอนนี้ก็คือก็ปกติแล้วค่ะ แต่ภูมิแพ้ก็อาจจะต้องรักษาไปตลอดชีวิตแหละ ใช่ เพราะว่าเนี่ยพอมี พี เอ็ม ก็ฟึดฟัดอีกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกอย่าง overall ไม่ก็โอเค ยังงานแต่งมันยังไม่จบไงคะ <laughs>
เรายังต้องเดินทางกันอีกเยอะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้ก็คือต้องกั้นไว้ก่อนหมายถึงว่า
กันไว้ก่อน
เฮ้อกั้น ต้อง ต้องกั้น เฮ้อ
ซึบซึบซึบ
ต้องวางแผน ต้องวางแผน
ใช
วางนานนะวางนานนะ
่
นะ <laughs>
ก็นานนะ มันก็คิดอยู่ทุกวันนะว่าแบบเมื่อไหร่ดี หรือไม่มีดี หรือว่ายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย
คุณย่าเขาว่าไงบ้างกับการที่เราต้องรอเขา
เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากมีพร้อมกับเรา เขาอยากมีเพื่อนที่แบบว่าท้องมาด้วยกัน มันก็ได้หลายๆคน เพื่อนเขาอะไรก็มีท้องมีลูกกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าแบบอยากอยากท้องด้วยกัน อยากมีประสบการณ์เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แต่คิมก็ไปดูอีกที อาจจะอาจจะพร้อมกันก็ได้ <laughs>
<laughs> ไม่ได้คุยเรื่องความพร้อมครับ คุยกันว่าแบบมีกี่คน อะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็อยาก เขาอยากมีเยอะอยู่ <laughs> เราก็เราก็หันไปมองหน้า
เขาอยากมี
ฮะ ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฟุตบอลทีม
โอเค ตามสบาย ตามสบาย เราก็คงแบบแล้วแต่ใคร แล้วตัวใครตัวมันแล้วกัน
ใช่
<laughs> สะดวกยังไง อย่างที่บอกไปครับ ก็ยัง ก็ยังอยากได้คนเดียว ก็ยังอยากได้คนเดียว
ใช่ค่ะ
ชอบลูกคนเดียว
มันไม่จบเลย
คนเดียวคนเดียวก็จบได
มากกี้ก็ยัง้ไม่จบเลยนะ ตอนเนี้ย ลูกอายุเท่าไหร่แล้วอะ เจ็ดแปดขวบแล้วอะ ยังไม่จบเลยอะ <laughs> ก็คือตอนนี้ยัง ยังไม่รู้ ยังตีกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย ปาร์ตี้สละโสด ก็ตามที่เห็นในภาพเลยค่ะ สวยงามมากๆ แล้วก็
สวยงาม
ดีใจที่ย่า happy กับการตกแต่งทุกอย่าง แล้วก็ทุกอย่างมันออกมาแบบที่เขาแบบฝันไว้เลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พยายามทำให้เป็น taste ของเขาที่สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้บอกอะไรเลย สถานที่ก็ไม่รู้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ตอนที่เขามาถึงเขายังแบบ โอ้ คาเปล่าเหรอ ว้าว หรูหรามากเลย อะไรอย่างเงี้ย เออ คือไม่รู้ คิดว่าเขาคงแบบรู้สึกดีใจ
เหนื่อย อ๋อ <laughs> ดีใจเอาเลย
เหนื่อยดิเหนื่อยเพื่อนเพื่อนเหนื่อย
อ๋อโอเค
นะไม่เหนื่อย เออ แต่ว่าคิดว่าเราคงเป็นแบบความรู้สึกแบบ ตื้นตื้นตันเนาะที่แบบเพื่อนจัดให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออเออ
แล้วก็เราก็ทำเซอร์ไพรส์แบบเอารูปต่างๆไปแขวนตั้งแต่สมัยแบบมหาลัยตั้งแต่ตอนที่เรารู้จักเข้าวงการมาด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ เออมันตั้งใจให้เขาร้องไห้เลยแหละ <laughs> ไม่ได้บอกนะก็มีแค่แคปชั่นนั่นแหละ
นี่
แล้วก็มีการ recap กันเนาะเพราะว่าคิมก็นอนด้วยกันนั่นแหละ แล้วก็ตื่นมาแล้วก็มีการคุยกันอะไรเขาก็บอกว่าเขาดีใจมากอะไรอย่างงี้แล้วก็ยังดีใจต่อเนื่องอีกสองวันก็ยังยิ้มแก้มปริอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่า เราส่งถึงมือแล้วค่ะ
นี
ตอนนี้ก็อยู่ที่พี่แบร์แล้วอะ
่
<laughs> เหลืองานสละโสดของเขา
ยันเช้ามะยันเช้าหรือยันเที่ยง
มันไม่มีอะไรหรอก
Standard มันสูงมากเลยนะ
ผู้ชายมันจะมีอะไรเยอะแยะ มันก็เฮฮาปาร์ตี้ตามภาษาเท่านั้นเองครับผมแต่เราก็ก็ก็เตรียมงานไว้แล้วเตรียมงานไว้แล้วเขาสวยมากจริงๆอ่ะงานเขาอะเราก็กดดันนะแต่ว่าทุกคนก็อย่ามากดดันผมต่อเลยนะ ผมก็อาจจะไม่มีรูปเลยด้วยซ้ำ
ภาพตัดเหรอ
<laughs> อาจจะแบบเออเก็บภาพไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
Hangover
เออนอน สองทุ่มครับ ณเดชน์เขาก็ก็มีตัวตนของเขาอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็พยายามอยากให้เขามีกิจกรรมที่สนุกแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆทุกคนตั้งแต่ตั้งแต่เด็กตั้งจนจนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็พยายามรวบรวมใช่บางทีมันเตรียมเองด้วยซ้ำครับ <laughs> ไม่ปรึกษาเออผมจอง
เขาเตรียมกันมาสองปีแล้วอ่ะจริงๆแล้ว
ผมจองนี่แล้วนะพี่เพิ่งมาบอกเมื่อวานเอ้า กูก็เตรียมให้แล้วนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
เอ้า
อืม
พูดรู้นะ
อ๋อเหรอเหรอเหรอไม่ คุยมาแล้วคุยมาแล้ว
อ๋อโอเคโอเค <laughs> ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าผ่าน Hen Night คิมว่าคิมโล่งไปเยอะเลย <laughs> คิมโล่งไปเยอะเลยกับทีนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เราแบบ ไปอยู่ตรงนั้น แล้วก็ support เขาเต็มที่เขาอยากให้เราไปทำอะไรอะไรเงี้ยก็จะก็จะอยู่
อืม
support วิ่งงานให้เหมือนที่เขาทำให้เราเต็มที่เหมือนกันค่ะ
อืม
<laughs>
ไม่มีอ่ะผมว่า ให้เขาเจอเองเถอะครับ
เอ้ย
<laughs> ไม่มีไม่มีทุกอย่างจะดีขึ้นไปอีกครับผม
ใช่ไหม
น่า ยังไงล่ะยังไงล่ะทุกอย่างมันดีอยู่แล้วมันจะดีขึ้นไปอีกจริงๆจริงๆ
เสียงมันสั่นเนาะ
เออ
<laughs> เจอทุกรูปแบบเลยอะค่ะ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่าง คือแบบ เออ อะไรที่เราแบบ เออ อาจจะไม่ได้เจอตอนที่เป็นแฟนกันอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแต่เขาเออ
อะไรอะไร
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวก็รู้ <laughs>
คบกันนานคบกันนานขนาดนี้มันเห็นเห็นกันหมดแล้ว
เดี๋ยวก็รู้ เออ
ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแล้ว อืม
คิมว่าคิมรู้สึกว่ามันเข้ากับธีมงานมาก ๆ เลยค่ะ เพราะว่างานมันเป็นแบบ Sexy Boudoir Tea Party อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นความแบบ Vintage มีความ
อืม
sweet อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นเป็นสไตล์ที่ย่าชอบเลยอะไรอย่างเงี้ย เขาจะชอบอะไรที่มันค่อนข้าง Vintage อะไรอย่างเงี้ย คิดว่ามันก็ตรงกับสไตล์ของเขาเลยอะค่ะ
เนาะ รูปก็สวยสวย
ใช่แล้วก็เข้ากับงานทุกอย่างแบบ
อืม
perfect มาก ชุดที่ย่าเตรียมมาเอง ใช่ อันนั้นเข้ากับธีมงานค่ะ แล้วก็ชุดที่เราเตรียมให้ก็จะเป็นก็เข้ากับสถานที่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เห็นภาพเขาก็รู้แล้วว่าเขาน่าจะใส่
ต้องเป็นแบบนี้
ความสวยจบ แล้วก็เอาอยู่
อ่า เออ จริง
เขาเอาอยู่ <chuckles> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ